ด้วยนโยบายของภาครัฐ แล้วก็ของกรมส่งเสริมการเกษตร ต้องการยกระดับการผลิตด้านการเกษตรของเกษตรกร ด้วยส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มผู้ผลิต โดยใช้กระบวนการผลิตการส่งเสริมการเกษตร รูปแบบแปลงใหญ่เกิดขึ้น กลุ่มแปลงใหญ่ลำไยตำบลดอนเปาอำเภอแม่วาง เรามีกระบวนการแปรรูปในเรื่องของการทำลำไยแกะเนื้อแช่แข็ง ส่งไปทั่วของโมเดิร์นเทรดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทั่วประเทศ มีการทำลำไยทอดกรอบ และมีการทำลำไยเนื้อสีทอง จากกระบวนการผลิตทั้งหมดของสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ในการขับเคลื่อนกระบวนการผลิตรูปแบบแปลงใหญ่ เราจะมีการเชื่อมโยงตั้งแต่สปกลงมา ส่งผลให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของแปลงใหญ่ มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ความเป็นอยู่ของเขาก็ดีขึ้น ส่งผลให้เกษตรกรมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะ
ผมนายบุญเรือนเตจาครับประธานแปลงใหญ่ ลำไยตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ สมาชิกของเรานะครับวันนี้ก็มีประมาณอยู่สามสิบสามรายครับเนื้อที่การเพาะปลูกลำไยของเราก็มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครับผลผลิตต่อปีเรานั้นก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตันต่อปีครับเรื่องผลผลิตนั้นเราก็มีการ ส่งออกนะในในฤดูกาลหรือว่ามีพ่อค้าส่งให้พ่อค้าที่ทำสัญญากันไว้ ในแต่ละปีครับอย่างปีนี้เราก็ส่งไปแล้วประมาณสามสิบตันละ
ครับในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาของกลุ่มแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็น เลขานุการของกลุ่มลำไยแปลงใหญ่ ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับว่าที่ได้รับเกียรติจากทางสมาชิกนะครับก่อนที่จะเราจะมารวมตัวกันเนี่ยก็ ทุกคนก็มีการผลิตลำไยใน ในในในครอบครัวตัวเก่าอยู่แล้วนะครับก็แล้วก็น่าจะมีโอกาสดีที่จะได้รับการ เรียนรู้ นวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ที่ชาวบ้านเรา ทำด้วยตัวเองบางครั้งประสบความสำเร็จบางครั้งก็บ่ประสบความสำเร็จ
เป้าหมายของสูงสุดของ กลุ่มลำไยแปลงใหญ่ดอนเปานะฮะ คือ สมาชิก ต้องมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ ให้แต่ละกลุ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือว่าต่างต่างกลุ่ม และมี วิถีชีวิตที่ยั่งยืนคือสามารถ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ลำไยที่หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว อ่าทีนี้เราจะขั้นตอนการตัดแต่งกิ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเรามาตัดแต่งกิ่งแล้วใบมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับมันแบบตั้งออกมาแบบโผล่ออกมา ถ้าเราตัดแต่งกิ่งแล้วอ่าตัวนี้เราสามารถที่จะ อ่าใส่ปุ๋ยใส่ยางได้แล้วก็บำรุงในการที่จะทำ อ่าลำไยชุดต่อไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน มันเป็นผล ต่อการที่เรา ต้องทำให้มันออกช่อขึ้นมาไวที่สุดอย่างน้อยก็สามครั้งการตัดช่อนี้นะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งปุ๊บแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย เรนนี้เราใส่ไปแล้วครับปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยคอกที่มองเห็นนี่นะครับปุ๋ยคอก หลังจากที่เราเก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใบให้มันถมลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อ่าตั้งกลุ่มเรา ได้นัดหมายกันมามาทำกิจกรรมคือมามาพลิก พลิกกับกองปุ๋ยหมักนะครับที่กลุ่มเราร่วมดำเนินกิจกรรมด้วยกัน ที่ไปที่มาของกองปุ๋ยหมักนี่ก็คือว่าเราได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินส่งเจ้าที่มาให้ความรู้นะครับมาให้ความรู้แล้วก็ สนับสนุนหัวเชื้อพอดอมานะครับมีมูลคอกมามูลปุ๋ยคอกมามูลสัตว์มานะครับแล้วก็ใบ วัสดุที่จะมาหมักนี่ก็คือได้จากการ ที่เราตัดแต่งกิ่งลำไยเราเก็บใบใบไว้นะครับใส่กระสอบไว้ก็สมาชิกเอามาร่วมตัวกัน มาช่วยกันทำการนำมาใช้นี่สมาชิกก็จะช่วยกันบรรจุบรรจุถุงแล้วก็แบ่งตามสัดส่วนไปสมาชิกเขามีกลุ่มมีอยู่สามสิบคนด้วยกันนะครับก็กองนี้ก็ประมาณจะได้ประมาณสักสาม สามตันนะครับสามตันนี่ก็แบ่งสัดส่วนกันไปใช้ก็จะได้ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีลงนะครับถ้าในการทำการเกษตรถ้าเราบ่ใช้อินทรีย์วัตถุบ่ใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักนี่ก็ ต้นทุนจะสูงและจะทำให้คุณภาพของดินเนี่ยเสื่อมเสีย
การทำฮิวมิกหน่อกล้วยเนี่ยเอาหน่อกล้วยลูกจากหกโมงเมื่อเช้าเอาหน่อกล้วยมาหนึ่งต้น ประมาณมีสองสามใบ แล้วก็เอามาซอยมาหั่น แล้วก็เอาใส่ถังนะครับแล้วก็เอาไปโขกไปตำเนาะเอาไปโขกไปตำพิธีตำอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็มี อี เอ็ม ก้อนนี้หนึ่งก้อน ทุบให้ละเอียด แล้วเอาไปผสมให้เรียบร้อย เอาผสมเรียบร้อยแล้วบ่อ ประมาณเจ็ดวัน อ่าแล้วก็หมั่นโกนทุกวันทุกวันทุกวัน อ่าโกนทุกวันทุกวันทุกวันเอาจนแก๊สจ้อนตะแกรงต่อน้ำซาวลิตรเอาไปพ่นผักต้นไม้หรือว่าพ่นลำไย อ่าให้มันงามให้มันเขียว อ่านี่เคยใจเคยทำมาตลอด ก็แนะนำในกลุ่มของเขาเนาะนึกใจด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมผู้จัดการแปลงใหญ่ลำไยตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ รับผิดชอบหน้าที่ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ลำไย และก็ดูเรื่องการตลาดนะครับ กลุ่มของเรานะครับ ปัจจุบันนะครับ มีการแปรรูปลำไยทั้งลำไยสดนะครับ แล้วก็ลำไยพร้อมทานนะครับ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ จะให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตลำไยของเรานะครับ พบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลำไยที่ได้ราคาดีหรือว่าไซส์ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ ก็คือไซส์ เอ เอ นะครับ ซึ่งจะขายในลักษณะสดตัดช่อลงตะกร้าครับ ซึ่งได้ราคาดีอยู่แล้วนะครับ แต่กลับพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมดเป็นไซส์ A B C ดังนั้นเราจึงนำผลผลิตดังกล่าวมาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า เพื่อลดความเสี่ยงในการขาดทุน เพื่อทำกำไรให้กับสมาชิกกลุ่ม และอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นการเข้าสู่กระบวนการ Zero Waste หรือการสร้างมูลค่าจากผลผลิตให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
สำหรับโครงการวิจัยการสร้างนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อยกระดับเกษตรกรอัจฉริยะ ด้านการผลิตลำไยคุณภาพในจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการคัดเลือกกลุ่มลำไยแปลงใหญ่อำเภอแม่วางเป็นพื้นที่ในการศึกษา เพื่อต้องการค้นหาปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาด้านการผลิตและการตลาดลำไย ให้เกิดความเชื่อมโยงทั้งระบบ ตั้งแต่ระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยอาศัยแพลตฟอร์มดิจิทัลในการยกระดับ ดังนั้น โครงการวิจัยจึงต้องการค้นหาต้นแบบเกษตรกรอัจฉริยะในการใช้ประโยชน์จากดิจิทัลดังกล่าว เพื่อต้องการให้ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น
ห้าสิบ ปี กรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร